สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม 7 บาทเป็นอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเกม 7 บาทเนี่ยเขามี Update ตัวละครใหม่นะครับเข้ามาถึง 2 ตัวนะสำหรับความสามารถเนี่ยผมได้พูดไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ ใครที่อยากดูรีวิวความสามารถนะครับก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเปิด Gacha ครับเพราะว่าวันนี้นะครับมันมีตัวละครที่ผมอยากได้อยู่ครับนั่นก็คือน้องยักษ์สกาดินั่นเองครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราย้ายสถานที่ไปที่สนามประลองไบเซลกันก่อนเลยครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามประลองไบเซลเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับผู้ช่วยของผมในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นน้อง Hawk กับออสโลครับ สำหรับ Hawk กับออสโลนะครับต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้เอาไปลง PVP นานแล้วนะ เดี๋ยวไว้วันไหนว่างๆนะครับผมจะลองอัดคลิปนะ จะดูว่าน้องทั้งสองเนี่ยยังสู้ meta ปัจจุบันไหวหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเปิด Gacha ก่อนละกัน นี่เลยครับ สุ่มสุดพิเศษ Ragnarok นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ตู้ Ragnarok ประจำเดือนนะสำหรับเดือนนี้เนี่ยตัว Ragnarok นะครับมาทีเดียวถึง 2 ตัวเลยนะ จะเป็นน้องเอลเต้นะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้อยู่ใน Ragnarok นะ แต่ว่าเขาใส่มาด้วยนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยจะเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดเลยครับ คือยักษ์สกาดินะครับสำหรับ line up รอบนี้นะครับ โอกาสออก SSR เนี่ยก็จะอยู่ที่ 3% เหมือนเดิมนะ ตัว Pick Up อยู่ที่ 0.5 แล้วก็ตัวไม่ Pick Up เนี่ยอยู่ที่ 0.2% นะครับ ตัวละครในตู้ก็ตามนี้เลยนะ ซึ่งตัวละครในตู้เนี่ยต้องบอกว่าตัวค่อนข้างดีนะครับ แทบจะทุกตัวเนี่ยมันเป็นตัวที่สามารถใช้งานได้หมดเลยนะ ใน patch ปัจจุบันนะครับ ถึงแม้ว่า บางตัวเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ใช้น้อยนะ แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้นะครับ ที่สำคัญสำหรับคนที่ไม่ชอบ PVP นะครับ ผมว่าตู้นี้เนี่ยเหมาะมากๆนะ เพราะว่ามันมีตัว PVE เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องเมเกอร์ด้านะครับ ที่เอาไปตีบอลนกโดยเฉพาะนะ หรือว่าบรูนฮิลนะครับ ก็ตีบอลนกได้ดีนะ แล้วก็ยังมีน้องลิสนะครับ กับตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับ ไว้ตีบอส guild โดยเฉพาะนะ นั่นก็คือชาวทองนภาเอลาเต้ด้วยนะครับสำหรับตู้นี้นะครับผมคิดว่าเป็นตู้ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ แต่มันค่อนข้างเฉพาะทางนะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยทั้งเอลาเต้แล้วก็สกาดีนะ skill passive ของเธอเนี่ยมันออกแนวเป็นตัวเคาน์เตอร์ตัวละครมากกว่านะครับ ไม่ใช่ตัวละคร meta ที่จะเอามาใส่กับทุกทีมได้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยใครที่จะเปิดนะครับ ลองตัดสินใจกันดูดีๆนะครับ ผมว่าอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีตู้เด็ดๆนะเข้ามาแน่นอนนะครับ อาจจะเป็น Holy War Fest ก็ได้นะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันไม่ได้มาสักพักแล้วนั่นก็คือ collabo นะครับ มันก็มีโอกาสมาเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นใครที่มีเพชรไม่เยอะลองชั่งใจดูดีๆนะครับว่าจะเปิดหรือเปล่านะ แต่ถ้าแนะนำเนี่ยผมว่าจริงๆข้ามก็ได้นะ ถ้าเพชรไม่เยอะนะครับ ก็สำหรับตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าข้างบ้านผมเนี่ยเขาทำบ้านอยู่นะ ไม่รู้ว่ามันเสียงดังเข้าไมค์มากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดเสียงดังมากเนี่ยผมก็ ขออภัยเพื่อนๆล่วงหน้าเลยแล้วกันนะโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิด Gacha วันนี้กันเลยดีกว่าถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับ3 2 1ไปครับ โอเคครับเปิดตัวครั้งแรก โอ้โหครั้งแรกนี่ไม่น่ารอดนะ ดูไม่มีทรายอะไรมาเลยครับรอบนี้ เรียบร้อยครับ โอเคครั้งแรกไม่เป็นไรครับครั้งแรกเขาเรียกว่าอะไรอะออเดิร์ฟนะเซิร์ฟเซิร์ฟครับเซิร์ฟเซิร์ฟมาไปต่อครับ ครั้งที่2ครับ กิ่งไม้ โอ้โหครั้งที่2นี้มันดูกากกว่าครั้งแรกเลยเนี่ย โอเคครั้งที่2ยังรับได้นะครับเอาหน่อยเอาหน่อย บอกจริงเป้าหมายของผมในวันนี้เนี่ยคือไม่โลภนะครับขอแค่อย่างละตัวพอนะ อย่างน้อยอย่างละตัวครับ ฟาดไป เรียบร้อยครับ ไปเลยครับแบบนี้ เฮ้ยครั้งนี้แหละมาแน่นอน สกิปแดงหมูพอครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหมโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหสกิปแดงยังไม่รอดนะครับอันนี้3ตาติดครับไปต่อ ครั้งที่4ครับมา ขอเธอขอเธออย่างน้อยแบบขออย่างละตัวครับจริงๆคือระหว่างทางเนี่ยผมขอแค่ตัวเดียวนะแล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ยผมสามารถไปเลือกตอนการันตีได้นะครับ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย ฟาดไป ชนะทีชนะทีโหเสมอ ลุง ไม่รอดครับ โหสีทองแบบนี้ไม่รอดนะ เฮ้ยฮอกจังสกิปแดง โอเคครับ โอเค ผมว่ารอดแล้วเพื่อนๆจริงๆมันต้องได้นะครับรอบนี้ป่าในวันมาด้วยนะครับ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับเน็ตมาเบิลท่านมังกรทองขอบคุณมาก คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยระหว่างทางผมขอเป็นสกาดิเยอะๆแล้วกันนะเพราะผมอยากทำไป PVP นะครับแต่น้อง Ellatte เนี่ยขออย่างน้อยตัวเดียวพอนะมา
まともには死ねませんよ。
ดูกี่ทีก็รู้สึกตื้นตันใจนะครับ รับไปบอลเกงกิป๋า เฮ้ยเมื่อกี้จอดำ โอเค2ตัวครับมา หรือว่า3โอเค2นะมา <laughs> เฮาเซอร์ครับตัวต่อไปฮึบ สกาดิสกาดิสกาดิ
バルハラに連れて行ってあげますね。
โอเคน้องเมเกอร์ด้านะครับ ได้อยู่นะได้อยู่
うまくないですか？
โอ้โหแต่ผมมีแล้วนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวหลุดเลทที่โอเคนะเมเกอร์ด้านะ ulti ผมยังไม่ตันนะ ยังเหลืออีกหนึ่งตัวครับมา นี่แหละ เฮ้ย โอเค เรียบร้อยครับยักษ์สกาดิเกตโตะเย้ โอเค ผมว่าไม่แน่นะอาจจะมีโอกาสได้อีกหนึ่งตัวนะครับ คือรู้สึกว่ามันมีเซนนะ อันนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองดู หรือว่าคิดไปเอง <laughs> อาจจะคิดไปเองครับโอ้โหไซมอนมารัวๆน้องไซมอนเนี่ยเขาได้วัตถุศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับรอบนี้ ก็ใครที่มีวัสดุเหลือเยอะนะครับลองไปทำดูกันได้นะ ฮิวโก้นะครับได้ไหมได้ไหม โอเคน่าจะไม่ได้แล้วล่ะ เรียบร้อยครับ ออกจังมาอีกแล้ว ก็สำหรับตอนนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าใจชื้นแล้วครับใจชื้น <laughs> อย่างน้อยผมได้แบบตัวใหม่แน่นอนนะ2ตัวนะครับอย่างละตัวนะมา โหสีฟ้านะครับไหวปะเนี่ย ที่เหลือนี่ขอน้องสกาดิเยอะๆพอครับจริงๆสกาดิสกาดิเท่านั้น โอเคสีทองครับไม่รอดนะโอ้โหแต่ทองเยอะอยู่รอบนี้ดีครับตอนนี้ต้องบอกว่าอาหารผมเนี่ยใกล้หมดแล้วนะ <laughs> สำหรับของอัปเกรดดาวม่วงนะครับมา เฮ้ยโอ้โหไม่รอดครับไม่เป็นไร เพราะว่าน้องสกาดิก็เป็นสีแดงครับโอเค โอเคครับตัวที่3มาแล้วครับ ชนะแบบช่ำๆนะครับ ฉากที่แบบเคาน์เตอร์เนี่ยยังกระฉากปาดคอใน <laughs> เขาเรียกอะไร คิเมสึโนะไยบะนะครับตอนล่าสุดนะไม่รู้เพื่อนๆได้ดูกันหรือเปล่านะครับโอ้โหมันมากนะงานภาพนี่แบบสุดยอดจริงๆอ่ะ คือผมอ่ะ วันเดียวนะครับผมดูซ้ำไป3รอบเพื่อนๆ <laughs> คือแบบปกติไม่เคยดูอนิเมะอะไรซ้ำขนาดนี้นะแต่แบบ มันของจริงครับคิเมสึโนะไยบะนะใครที่ยังไม่เคยดูนะครับลองไปดูนะเพื่อนๆมี3ภาคนะครับดูได้ใน Netflix นะอันนี้โฆษณานี้ไม่ได้ <laughs> อะไรนะครับมา โอเคน้อง Diane Ragnarok นะครับ โอ้โหไม่เป็นไรรู้สึกว่า ulti ยังไม่ตันนะน้อง Diane Ragnarok ได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้เอาจริงเป็นตัวที่ใช้ได้นะครับใน PVP น้อง Diane เนี่ยมันเป็นตัวเอาไปเคาน์เตอร์สาย buff นะ เฮ้ย ได้อีกไหมเนี่ย ไม่แน่ไม่แน่อันนี้ไม่แน่ มาที โอ้โห สกิปแดงเนี่ยโดนตบกระเด็น ก็ครึ่งทางครับฮอกจัง ไม่น่ารอด อันนี้ไม่น่ารอด โอเคครับ ไม่เป็นไรเรายังมีลุ้นนะครับการันตี SSR 1 ตัวนะมาขอเป็นสกาดิหรือว่าเอลาเต้นะครับโอกาสเนี่ย1ใน3นะถือว่าเยอะนะครับเอาจริงเยอะมากนะ1ใน3 3 2 1ฮึบ บุญฮิวครับ สำหรับน้องบุญฮิวเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่า PVE นะครับบุญฮิว ulti เขาเนี่ยมันเป็นรู้สึกว่ามันจะสามารถฮิวได้มั้งจาก damage ที่ทำได้นะเพราะฉะนั้นยิ่ง ulti level สูงเนี่ยมันก็สามารถฮิวฝ่ายเราได้เยอะขึ้นนะ แต่ว่าเป้าหมายของคลิปนี้เนี่ยเป็นสกาดีกับ Ellatte ครับ ฟาดไป ชนะทีโอ้โหแพ้ครับ ไม่เป็นไร เฮ้ยรอบนี้นานครับรอบนี้ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันจอดำนานนะ อาจจะมีโอกาสนะครับตัวละครใหม่นะที่ยังไม่มีอ่ะ โอเคครับเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดอะไรนะเพื่อนๆ <laughs> สกิปแดง ไอ้ โอเคครับฟินแล้วเพื่อนๆจริงๆป่ามา2รอบนะครับใน1การันตีนะฟินแล้วฟินแล้วว่า ขอร้อง อย่าดุด rate pick up ได้โปรด ฟาดไป แต่รอบนี้ถือว่าดีนะครับเพราะว่าตัวละครที่ผม ulti ตัน6เนี่ยยังไม่ออกมาเลยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าพูดอันนี้นี่เป็นแบบ
まともには死ねません。
มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ พูดแล้วตัวละครพวกนั้นมันจะออกมาหรือเปล่านะ รับไป ได้ไหมได้ไหม โอเค2ตัวนะครับ น่าจะอยู่ตัวที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ9อ่ะ8 9 10แถวๆนี้นะครับ ต่อไปตัวที่8ครับ มาแล้ว มาแล้วตัวแรกไม่น่าพูดเลยครับ <laughs> น้องลิสนี่ตันไปแล้วนะเหลืออีกตัวมา Ellatte เอ้ยโอเค
みんなありがとう。
เรียบร้อยครับ โอเค Ellatte เกตโตครับก็สำหรับรอบนี้นะครับ complete เรียบร้อยนะ แต่ว่าเปิดไปถึงขนาดนี้นะครับก็เอาให้ถึงการันตีเลยแล้วกันมา ตอนนี้ก็ไปจัดชุด costume ได้อย่างสบายใจแล้วครับ <laughs> ออกทั้ง2ตัวใน1การันตีนะ แถมให้อีก สัก3ตัวก็ดีครับ <laughs> ไม่โลภนะไม่โลภ แต่คือต้องบอกว่าของวัตถุอัพดาวม่วงเนี่ยมันไม่เริ่มไม่ค่อยพอนะตอนนี้โอ้ โอเคสีทองนี่เยอะจัด8อันนะครับ สีทองฟาดไป โอ้โหจริงวันนี้นี่แบบไม่มีชนะเลยนะครับตอนแบบวัดพลังเนี่ย เฮ้ยโอเค ดาบลอสเวนครับการันตีนะอันนี้เดี๋ยวถ้าการันตีดาบลอสเวนเนี่ยมันจะเป็น <laughs> ลอสเวน Ragnarok หรือเปล่านะ ถ้าเกิดลอสเวน Ragnarok นี้ <laughs> ไม่เอาได้ไหมอะคือผมตันไปแล้วนะครับโอ้จำได้เลยอะตอนเปิดตู้นั้นนี่แบบเกินมาตัวหรือ2ตัวด้วยหรือเปล่าไม่รู้ ulti นี่ทะลักนะครับ ฟาดไป โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าเห็นทุกรูปแบบนะ เท่มากอยากจะให้มีแบบฉากใหม่เหมือนกันนะตอนนี้แบบเห็นเป็นปีแล้วครับ <laughs> ทั้งป่าทั้งลอสเวย์นะมันก็เริ่มเบื่อนะครับมาทรีโก้นะครับ ตัวที่5นะครับใช่เปล่า น่าจะตัวที่6ตัวต่อไปครับ ตัวนี้แหละสกาดี้ โอเค Ellatte ตัวที่2นะครับ เฮ้ย skip แดง ได้ไหมได้ไหม สวนหน่อยสวนหน่อย โอเค โอ้โห skip แดงตาชิงนี่แบบ แพ้ตลอดเลยนะครับวันนี้ โอเค ฟาดไป เสมอครับลุงทีนี่โปรด เรียบร้อยครับสีทองนะมาครั้งสุดท้ายครับ วัดกันที่ตานี้แหละดวงของวันนี้ ไป เฮ้ยของจังมา ได้ไหม ไปแล้วขั้นหนึ่ง ขอร้องอย่ากระเด็นไอ้ โอเคครับบอกเลยวันนี้ถือว่าโอเคแล้วเพื่อนๆจบสวยนะครับปิดด้วย ตัวละคร SSR อย่างน้อย1ตัวนะ ตอนนี้นี่พอใจมากครับสำหรับคลิปนี้นะฟาดไป โอ้แต่ถ้าเป็นไม่ได้นี่แบบ ชนะด้วยอย่าหลุด rate ได้โปรดอย่าหลุด rate ขอร้อง1ใน2นะครับ Ellatte หรือว่าสกาดีนี่ผมโอเคหมดเลยนะ ไซมอนนะครับรู้สึกว่าน่าจะอยู่ที่ตัวประมาณ9นะครับ น้องเจริโก้ ต่อไปตัวที่8ครับใกล้แล้วนะ Elizabeth ฮอคและ มาที่ สกาดี โอเค
ファンが待ってるから、さっさと終わらせてやっぞ。
น้องฮอกกับออสโลนะครับโอ้โหอันนี้ว่าน้องไม่ได้นะคือผมชอบนะครับ <laughs> ต่อให้มาซ้ำนี้ก็ยังชอบนะ มาครับ ก็มาต้องเอาเป็นสกาดีนะครับ Ellatte เนี่ยได้มา2นะครับสกาดีได้1นะตอนนี้ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ Ellatte สกาดีเกตโตครับเย้ ก็สำหรับวันนี้นะครับถือว่าโอเคเลยนะ ตัวละครนะครับที่ได้มาเนี่ยก็เดี๋ยวผมอัพไปเลยแล้วกัน ได้เดี๋ยวผม ทบทวนกันนะว่าได้อะไรมาบ้างนะครับคือตัวใหม่เนี่ยได้มาอย่างละ2ใช่ไหม อันนี้รวมการันตีหมดแล้วนะครับ อัพไปก่อนเลย ตัวละครเก่ารอบนี้นะครับผมได้น้องลิสมา1นะ Hawk กับออสโล1แล้วก็ ดัตไม่ได้นะครับ Elizabeth เอาไม่ใช่นี่เมกาด้า1นะครับ เอ๊ะบุญฮิวด้วยปะรู้สึกเหมือนบุญฮิว1ด้วยนะแล้วก็น้องเดเน่อีก1นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับได้มาเท่านี้นะทั้งหมด9ตัวนะครับรวมการันตีไป2นะเท่ากับว่าผมเปิดไป600เพชรเนี่ยได้มาทั้งหมด7ตัวนะครับก็ถือว่าโอเคนะไม่ตกเกณฑ์นะครับเพราะ rate 3% นะครับผมเปิดไปทั้งหมด200 โลนะครับเท่ากับว่า ควรจะได้อย่างน้อย 6 ตัวนะครับสีลุงนะ ถือว่าไม่แย่ครับวันนี้ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปเปิด Gacha วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกวันนะครับที่ผ่านไปได้ด้วยดีนะรอดพ้นจากความเกลือนะครับสำหรับรีวิวตัวละครใหม่สกาดีนะครับเดี๋ยวมีตามออกมาแน่นอนนะยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่จะเปิดนะครับผมก็ขอเอาใจช่วยให้ทุกคนดวงดีไม่เกลือได้ตัวที่อยากได้กันทุกคนนะโอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの。